สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศิรินทาลอตนะคะ วันนี้มาเจอแม่หมออีกเช่นเคยนะคะ กับการเปิดไพ่แรนดอม สำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ สิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องรู้มากที่สุดในตอนนี้คืออะไร คลิปนี้เป็นคลิปโดยรวมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน ถ้าฟังแล้วรู้สึกอึดอัดเกิดพลังงานลบก็สามารถที่จะเลื่อนผ่านได้เลยนะคะและหากมีการก้าวล่วงประการใดผิดพลาดประการใดแม่หมอต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานตัวตนของคุณกันก่อนนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอเปิดไพ่เช็คพลังงานตัวตนค่ะใบแรกนะคะ เทียนดับมาเลยเนาะ อ่า เทียนดับเสร็จก็แล้วก็เทียนสว่างมาเลยนะ อ่า แม่หมอมองดูนะคะว่า อ่า จากหน้าไพ่นี้นะคะ ใบแรกนะคะ เทียนดับนะ เหมือนมีการสิ้นสุดอะไรบางอย่าง เหมือนมีการจบสิ้นอะไรบางอย่างนะคะ และสิ่งที่มันจบสิ้นลงไปนะคะ มันไม่ได้เกิดจากตัวคุณนะ คุณประคับประคองสิ่งนี้เป็นอย่างดีนะคะ แต่การจบในครั้งนี้นะคะ มันเหมือนมันมีใครบางคนนะคะ ที่ทำให้มันจบลงไป คือมันไม่ได้จบจาก อ่า มันไม่ได้จบจากคุณ แต่มันจบจากที่คนอื่นเขาทำนะคะ เออ แล้วหลังจากที่ว่าการจบสิ้นในครั้งนี้นะคะ มันเกิดความมืดมนเนาะ คือคุณอาจจะรู้สึกถึงความทุกข์นะคะ ในการสิ้นสุดในครั้งนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าพลังงานไพ่ใบแรกเนาะ มัน มันมืดมนนะ อืม คุณอาจจะทุกข์มากๆนะคะ กับการจบในครั้งนี้นะ แต่ว่าหลังจากนั้นนะคะ คุณก็มีการฟื้นฟูตัวเองนะ มีการจุดไฟขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง จุดแสงสว่างขึ้นมาในหัวใจของคุณอีกครั้งหนึ่ง ก็คือคุณได้มีการเยียวยาหัวใจของคุณเองนะคะ อืม คุณค่อยๆเยียวยาหัวใจของคุณเองนะ จนมันเกิดแสงสว่างขึ้นมาทีละนิด ทีละนิดนะคะ แต่ก็ค่อนข้างใช้เวลาเหมือนกันนะ กับความเจ็บปวดในครั้งนี้นะคะ และสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ แม่หมอมองดูว่ามันเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะ เออ เป็นความสัมพันธ์ที่ มันมีตัวเลือก นะคะ คุณอาจจะถูกปฏิเสธ คุณอาจจะไม่ได้ถูกเลือก ทั้งๆที่จริงๆแล้วนะ ในความสัมพันธ์นี้ คุณกับคนคนนี้อาจจะอยู่กันมานานแล้วก็ได้นะ นะคะ เป็นครอบครัวเดียวกันอยู่กันมานานแล้ว แต่สุดท้าย มันก็เกิดเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น เหตุการณ์นั้นคือเขา ปล่อยมือจากคุณไป เขาไม่ได้เลือกคุณนะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วเวลาอยู่ด้วยกันนะ คุณเป็นคนเป็นฝ่ายให้นะ อืม คุณเป็นผู้ให้มาโดยตลอด คุณให้ทั้ง เอ่อ ความจริงใจ ความบริสุทธิ์ใจ ให้ความรัก ด้วยความจริงใจกับเขานะคะ ให้ความช่วยเหลือ คือ ให้อะไรก็ตามอะที่คุณจะให้ได้นะ คุณเป็นฝ่ายให้ เพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้หรือว่าด้วยความรักนั่นแหละ อืม คุณให้ด้วยความรัก แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ นะ คนคนนี้สุดท้ายเขาก็ ไม่ได้เลือกคุณ เขาก็ปล่อยมือจากคุณไปนะ อ่า มีการเป็นอิสระจากกัน แต่ความเป็นอิสระครั้งนี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณนะ นะคะ ไพ่ใบเนี้ย การเป็นอิสระจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ มันกลับให้คุณดูสดใสนะ อืม มันเหมือนเป็นอิสระจากข้างในของคุณนะ หลังจาก หลังจาก เอ่อ จบสิ้นความสัมพันธ์กับคนคนนี้ คุณรู้สึกถึงความเป็นอิสระ นะคะ จิตใจคุณเบิกบานขึ้น ชีวิตคุณดีขึ้นนะ จริงๆแล้วการสูญเสียในครั้งนี้นะคะ การจบความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ มันไม่ใช่การสูญเสียอย่างแท้จริง มันอาจจะเจ็บปวดนั่นแหละ แต่คือมันเป็นการผลักเอาสิ่งที่ไม่ใช่ ออกจากชีวิตของคุณนะคะ เพื่อให้มันมีพื้นที่สำหรับสิ่งที่ใช่ ให้เข้ามาในชีวิตของคุณนั่นเอง นะคะ คุณเห็นไหมคะ ใบ เอ่อ ไพ่ใบนี้นะ มันรู้สึกถึงความเป็นอิสระโปร่งโล่งเบาสบาย เอ่อ หลังจากที่จบความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปแล้ว นะคะ โอเคนะคะ นี่ก็เป็นพลังงานตัวตนของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าจะเป็นยังไงกันอีกนะคะ ไพ่นี้นะแม่หมอบอกได้เลยนะ ชัดเจนมากๆนะ อ่า ไพ่ใต้สำรับนะคะ สี่ดาบ ชัดเจนมากๆจาก อ่า จากหน้าไพ่เมื่อสักครู่นี้ นะคะ ที่แม่หมอบอกแล้วนะคะว่าการที่เราสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปจริงๆแล้วมันไม่ใช่การสูญเสียที่แท้จริงมันคือการ เปิดช่องทางให้กับสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ใช่เข้ามาในชีวิตเรานะคะ ถ้าสิ่งที่ไม่ใช่ยังไม่ได้ออกไปนะ สิ่งที่ใช่มันจะไม่มีทางได้เข้ามาได้นะ เออเนี่ยหน้าไพ่เนี้ย เปิดออกมาเนี่ยแม่หมอนะขนลุกเลยนะ นะคะ สิ่งที่คุณไปเจอมากับความสัมพันธ์เมื่อสักครู่นี้ที่เปิด ที่เปิดออกออกไปนะ พลังงานในตัวคุณนะคะไพ่สเตนตอนนี้คุณนะคะมาถึงจุดที่คุณเข้มแข็งมากๆสเตนนะคะคือคนที่ไปผ่านบททดสอบ นะคะผ่านบทเรียนต่างๆมาแล้วนะจนถึงตอนนี้คุณมีความเข้มแข็งมากๆ เข้มแข็งแข็งแกร่งอยู่ได้ด้วยตัวเองรักตัวเองแล้ว เมื่อก่อนคุณอาจจะเป็นคนที่ ถ้ามีความสัมพันธ์นะคุณมีความสัมพันธ์กับใคร คุณอยู่กับใครนะคะคุณก็จะ รักเขามากๆคุณก็จะทุ่มเท จนหมดหัวใจให้ทุกอย่าง นะคะให้ความรักให้ความบริสุทธิ์ใจ ให้ความช่วยเหลือให้ทุกอย่างกับเขาเพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์ให้มัน อยู่ไปตลอดรอดฝั่ง ให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดนะอืมนะคะแล้วคุณก็หวังว่าคุณจะอยู่กับคนคนนั้นไปจนแก่จนเฒ่า นะคะเออแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนคนนั้นไม่ได้เลือกคุณ อ่าเพราะในตอนนั้นนะคะมันอาจจะเกิดจากการที่คุณยังไม่ได้รักตัวเองมากพอ นะคะคุณทุ่มเทคุณให้ คุณให้ความรักกับเขาจนคุณหลงลืมตัวเอง หลงลืมที่จะกลับมามองตัวเอง นะคะ เหมือนเราไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวเองนะ เราเอาคุณค่าไปฝากไว้กับคนอื่น เราไม่ได้กลับมามองย้อนดูหัวใจเราเลยว่าความต้องการที่แท้จริงเราเป็นยังไง นะคะ แต่เราไปโฟกัสอยู่กับ การรักษาความสัมพันธ์น่ะ เราทำทุกอย่างเพื่อให้เขายอมรับในตัวเรา ตรงนั้นน่ะ คือมันเป็นการยอมรับจากสิ่งที่เราทำให้กับเขาในสิ่งที่เราให้กับเขาทุกอย่าง คือเขาอยากจะได้อะไรอ่ะ เราก็ไปจัดหามาให้มันตรงตามความต้องการของเขาทั้งหมด มันกลายเป็นว่าสิ่งที่เราพยายามให้ทุกอย่างกับเขาอ่ะ เขากลับไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่เราให้ไป นะคะ เพราะตรงนั้นน่ะเราให้มากเกินไป พอถึงเวลาที่เราไม่ได้ให้ในสิ่งที่เขาต้องการ คือเราไม่สามารถที่จะหาอะไรมาสนองความต้องการของเขาได้ตลอดเวลา นะคะ พอเราให้เขาเขาก็พอใจ แต่พอมาตอนไหนที่เราไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้ ไม่สามารถที่จะให้เขาได้ มันกลับกลายเป็นความผิด นั่นมันคือการให้ มันคือบทเรียนของการให้ที่มัน ให้มากเกินไป อีกฝ่ายให้มากเกินไป อีกฝ่ายหนึ่งก็รับมากเกินไป นะคะ เป็นการให้ที่ไม่เท่าเทียมกันนั่นแหละ นะคะ คุณผ่านบททดสอบนี้มาแล้ว สเตนนะคะ คือผ่านมาหมด ทุกบททดสอบเลยนะ บททดสอบของการรักตัวเอง บททดสอบของการให้การรับ โดยผ่าน การใช้ชีวิตคู่ นะ แล้วในสิ่งที่แม่หมอเห็นนะ ก็มีไพ่ สามดาบเนาะ เนี่ย ความสัมพันธ์นี้นะ สุดท้ายเขาก็ไม่ได้เลือกคุณ ทั้งๆที่คุณให้เขาทุกอย่าง สุดท้ายเขาก็ไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวคุณ เขาก็ไม่เลือกคุณ นะ เออ มันมีการนอกใจกันเกิดขึ้น เขาก็ไปเลือกคนอื่นนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic นะ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนประเภทพวก พวกคนหลงตัวเอง พวกสร้างภาพ พวก narcissist ก็ได้นะ คุณอาจจะไปเจอคนประเภทนี้ก็ได้นะคะ อ่า ที่มีการทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลา อยู่ด้วยกันก็ ขัดแย้งกันตลอดเวลา อาจจะมีการถูกควบคุมนะ เอ่อ ถูกควบคุมชีวิต ถูกบงการชีวิต รู้สึกถึงความไม่เป็นอิสระ นะ เอ คนคนนี้นะคะ อาจจะมีการตามหึงตามหวงคุณด้วยนะ คือคุณอยู่กับเขานะคะ คุณไม่มีความสุขนะ แม่หมอมองดูแล้วนะ ตอนอยู่ด้วยกันก็คิดแต่ว่าเราจะไปนอกใจนะ หึงหวงเรา แต่สุดท้ายเป็นตัวเขาเองที่ทำแบบนั้น คือตรงหนึ่งอะ ตรงนี้มันก็เป็นกระจกสะท้อนเหมือนกันนะ คือในความเป็นตัวเขานะ ถ้าเขาเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงคุณ คือตัวเขาเองนั่นแหละ ตัวเขาเองอะที่มันไม่ได้มีความบริสุทธิ์ใจเนาะ เขาเป็นคนที่พร้อมที่จะนอกใจคุณได้ตลอดเวลานะคะ หรือตัวเขาเองอาจจะเคยผ่านตรงนี้มาก่อน เขาอาจจะมีปมก็ได้นะ คนคนนี้นะ ก่อนที่จะมาเจอคุณ เขาอาจจะเจอกับปมของความผิดหวังในเรื่องของความรัก พวกนาร์ซิสซิสต์น่ะคือ คือพวกที่มีปมนะ มีปมในอดีตนะ อืม อาจจะผิดหวังในเรื่องคู่มาก่อนก็ได้นะ อืม อาจจะเคยถูกนอกใจมาก่อน ตรงนี้มันเลยเป็นเรื่องที่ฝังใจเขา คนพวกนี้เป็น เป็นคนที่ อาจจะพูดตรงๆนะ ก็เหมือนกับเป็น เป็นโรคจิตก็ได้นะ อืม ถ้าเป็นนาร์ซิสซิสต์นะ บอกได้เลยนะ เปลี่ยนยากนะ คนพวกนี้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองยากมาก เพราะเขามีปมที่มันฝังลึกมากๆ เป็นปมตั้งแต่วัยเด็กด้วยนะ ในความเป็นตัวเขาอ่ะ คือเป็นคนที่ขาดความรัก เป็นคนที่ขาดการยอมรับจากคนรอบตัวจากครอบครัวของเขา เขาจึงสร้างภาพขึ้นมา สร้างภาพขึ้นมาเป็นอีกตัวตนหนึ่งที่มันไม่ใช่ตัวตนเขาอ่ะ สร้างภาพขึ้นมาเพื่อที่จะต้องการการยอมรับจากผู้คนนะคะ อืม เนี่ย แล้วพอ พอเขากับคุณอ่ะได้มาเจอกันนะ อืม มันเลยกลายเป็นว่าคนคนนี้นะ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณยอมรับในตัวเขา ทำทุกอย่างเพื่อให้คุณน่ะ เอ่อ ทำอะไรทุกอย่างให้กับเขาอ่ะ มันเหมือนมันเป็นเกมทางความรักนะ มันเหมือนมันเป็นการเล่นเกม มันเป็นการปั่นหัวคุณนะ เออ เวลาที่คุณอยู่กับเขานะ เรียกว่าจิตใจคุณนะคะ อยู่กับเขามันไม่ มันไม่สงบอะ อยู่กับพวกนาร์ซิสซิสต์พวกนี้นะ จิตใจเรา เราจะไม่ได้รับความสงบ คือมันจะมีการเล่นเกมอยู่ตลอดเวลา เหมือนเป็น พูดตรงๆอะ อย่างที่บอกก็เหมือนกับคนเป็นโรคจิตนะ ที่วันๆนะคะ จะหาเรื่องแบบทะเลาะกันอยู่ประจำเนาะ เนี่ย ไพ่ห้าไม้เท้าเนาะ เป็นไพ่ของความขัดแย้งนะ คือถ้าวันไหนไม่ได้มีปัญหากัน ไม่ได้ทะเลาะกัน ไม่ได้มีเรื่องกันเนี่ย มันอยู่ไม่ได้ เออ อยู่แบบสงบสงบไม่ได้ เออ คนประเภทเนี้ย เป็นคนที่มีปัญหาจริงๆนะ ต้องหาเรื่องหาราวมาให้ไม่เว้นในแต่ละวัน ให้มันปวดหัว ให้มันมีปัญหา อืม นั่นแหละ คือเขาจะเรียกร้องความสนใจนะ คนพวกเนี้ย เขาจะพยายามเรียกร้องความสนใจอยู่ตลอดเวลาน่ะ เพื่อให้คุณน่ะสนใจในตัวเขา คือคุณน่ะ ถ้าคุณอยู่กับคนแบบนี้นะ คุณจะรู้สึกเหนื่อยมากๆ เขาจะต้องแสดงอะไรออกมาสักอย่างหนึ่งเพื่อให้เขามีบทบาท นะ เออ เพื่อให้ตัวตนของเขามันชัดเจนขึ้น เพื่อให้เขาเกิดความสำคัญขึ้นมา ทั้งๆที่มันเป็นความสำคัญที่แบบว่ามันไม่ใช่เรื่องดีด้วยซ้ำไป คนแบบนี้นะ เขาต้องการการยอมรับจากผู้คนมากๆเลย เวลาที่เขาอยู่กับสังคมภายนอกนะคะ เขาจะทำตัวแบบ friendly มากๆนะ พวก narcissist เนี่ย friendly กับเพื่อนกับฝูงเนี่ย โอ้โห เขาจะเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยนะ เออ แต่กับครอบครัวนี่ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะ เนี่ยคือการสร้างภาพของเขาอะ อ่า อยู่กับสังคมอยู่กับเพื่อนฝูงก็จะเป็นคนที่แบบ โอ้โห เป็นคนที่ เอ่อ ชอบช่วยเหลือผู้คนจิตใจดีนะคะ เขาทำเพื่อต้องการเป็นที่ยอมรับของ ของสังคมไง อืม แต่ถ้าในการที่เขาจะทำอะไรบางอย่าง การช่วยเหลือของเขานะ ถ้ามันไม่มีใครเห็นการกระทำของเขา มันจะสิ้นสุดการช่วยเหลือทันที เขาจะเป็นคนที่มีน้ำใจ นะคะ อืม ช่วยเหลือผู้คนน่ะ ก็ต่อเมื่อต้องมีคนเห็นนะคะ เนี่ย เขาจะเป็นคนแบบนี้นะ อืม แต่ถ้าภายในครอบครัวนะ เหมือนกับว่าเป็นของตาย อืม ไม่ต้องทำดีหรอก อะไรประมาณเนี้ย เออ เนี่ยคือลักษณะของพวก narcissist นะ คือเรียกว่าใครอยู่ด้วยนะ เออ จะเป็นเรียกว่าแทบจะเป็นโรคประสาทตามไปเลยก็ว่าได้นะ ความสงบสุขในชีวิตนะ ไม่มีเลยนะ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยน่าจะจบไปแล้วล่ะ จากหน้าไพ่เมื่อสักครู่นี้นะคะ คุณเป็นอิสระแล้วนะ และสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ หลังจากที่คนคนนี้นะคะ สิ้นสุดความสัมพันธ์กับคุณแล้ว จบกับคุณไปแล้วนะ อืม สิ่งที่จะเกิดขึ้นคุณเห็นไหมคะ The Sun โอ้โห ชีวิตคุณนะคะ จะสว่างไสวนะ แบบว่ามันดีมากๆ มันหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ เออ เหมือนเทียนดับกับเทียนติดนั่นแหละนะ เออ อยู่กับเขานะคะ เหมือนกับความมืดมนนะ เหมือนเทียน เหมือนเทียนที่ดับนะ แต่หลังจากที่เขาไปแล้วนะ เหมือนเทียนที่ค่อยๆสว่างขึ้น ค่อยๆจุดขึ้น อืม จนมาถึงเป็น The Sun อืม เนี่ย นะคะ ถ้าคุณเจอกับความสัมพันธ์ที่เจอกับพวก narcissist นะ เอ่อ narcissist นี่บอกได้เลยนะ ถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะ เป็นคู่กรรมแน่ๆ เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ นอกจากคู่กรรมนะ เอ่อ ถ้าคุณ เจอคนแบบนี้นะ ถ้าเขาไปจากชีวิตคุณนะ คุณไม่ต้องเสียใจนะคะ แม่หมอบอกได้เลยนะ มัน มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆ เขาคือคนที่ไม่ใช่ นะ เขาจบจากคุณไป เขาจบความสัมพันธ์กับคุณไป เขาไปมีความสัมพันธ์ใหม่ เขาก็จะเป็นแบบนี้ อยู่วันยังค่ำ เขาไม่มีทางเปลี่ยนแปลงตัวได้ นะ ไม่มีทางเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เขาจะไปหาเหยื่อรายใหม่เท่านั้น นะคะ เหยื่อรายใหม่ที่เขาจะไปปั่นหัวเล่นนะ เออ ไปเล่นกับความสัมพันธ์นะ แบบว่า ไม่ต้องอยู่กันแบบสงบสุขหรอก อืม คือว่าถ้าอยู่ด้วยกันเธอต้องเห็นฉัน เธอจะมาทำเป็นมองไม่เห็นฉันไม่ได้ ฉันจะต้องสร้างตัวตนให้เธอเห็นฉันขึ้นมาให้ได้ ฉันต้องเป็นบุคคลสำคัญ ไม่ว่าจะแง่ไหนก็ตาม เออ ทะเลาะกันก็ยังดี อย่างที่บอกนะ เออ เนี่ย ถ้าจบไปแล้วนะ ชีวิตคุณเปิดแล้วนะ เดอะซันนะ ดวงเปิดชีวิตเปิด อะไรก็จะสำเร็จไปหมดนะ สิ่งที่คุณไปเจอ เอ่อ สิ่งที่คุณจะเจอนะ อ่า หลังจากที่จบความสัมพันธ์นี้ไปแล้วนะ อืม เดอะซันขึ้นและอะไรต่อมาเห็นไหมฮะ ไพ่คู่ขึ้นเลยเนี่ย แม่หมอถึงบอกนะคะว่าบางครั้งสิ่งที่เราสูญเสียไปนะ่ะ มันคือการ เอ่อ เปิดพื้นที่ว่าง ให้กับสิ่งที่ใช่ให้เข้ามาในชีวิตเรา คุณเห็นไหมคะเนี่ย พลังงานของไพ่คู่ขึ้นมาเลยเนี่ย King of Cup กับ Queen of Cup ขึ้นมาเลย ความเป็นตัวคุณเนี่ย คุณเป็นคนใจดีมากๆเนี่ย แม่หมอจะบอกได้เลยนะไพ่เนี่ย เชื่อมโยงกันนะ ไพ่ที่มาอยู่มาอยู่ติดกันเนี่ย เนี่ยเมื่อกี้ไพ่ที่อยู่ติดกันเนี่ยสองใบเนี้ย เป็นพลังงานของ Narcissist กับ Empath อืม ถ้าคุณไปเจอ Narcissist นะคะ คือคุณเป็น Empath Narcissist เนี่ยเหยื่อของเขาคือ Empath เขาจะมีเขาเรียกว่าอะไร เขาจะจับคลื่นนะ เขาจะจับพลังงานได้ เขาจะดมกลิ่นมาจนเจอ Empath ความเป็นตัวคุณน่ะ คุณเป็นคนที่ เอ่อ มีความเมตตาเป็นผู้ให้เห็นอกเห็นใจผู้อื่น เข้าอกเข้าใจผู้อื่น คุณเป็น เป็นคนมีเซนส์ นะคะ เซนส์ของคุณแรงนะคะ คุณจะจับความรู้สึกของคนได้เร็วมาก เพราะฉะนั้นนะ คุณจะจับความรู้สึกของ narcissist ได้เร็วมาก อืม เวลาที่เขาต้องการอะไรเนี่ย อยากจะได้อะไร อารมณ์แบบไหน คุณจะรู้ดี รู้ดี รู้ชัดนะ เออ คุณก็พยายามที่จะแบบหาอะไรมา เพื่อที่จะมา อ่า อ่าเรียกว่าสนองความต้องการของเขานั่นแหละ ตอนนี้เขาต้องการอะไรหรือต้องการเอออารมณ์เนี่ยเขาต้องการอะไร สิ่งไหนที่เขาอยากจะได้ ต้องการความช่วยเหลืออะไร คุณจะจัดหามา คุณเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ดูดิ ไพ่ก็แบบโอ้โห เห็นไหม ไปจัดหามาเลยเนี่ย อืม นะคะ ดูตำแหน่งไพ่สิเห็นไหม เนี่ย Narcissist กับ Empath เห็นไหม Narcissist อยากได้อะไรเหรอ โอ้โห ใช้อารมณ์ ใช้ความรุนแรง ใช้ความโมโหหงุดหงิด เกรี้ยวกราด อืม แล้วเสร็จแล้วคุณก็ต้องอะไร ไปหามาในสิ่งที่เขาต้องการน่ะ ไปหามาเนี่ย เห็นไหม สรรหามาเนี่ย หามาให้ตาม ตามความต้องการของเขาเนี่ย อ่า ใช่ไหม ความสัมพันธ์เนี้ย เหนื่อย สุดท้ายคุณก็เหนื่อยอยู่คนเดียวเนี่ย เพราะความที่เราเป็น อืม เป็นคนที่แบบว่า เอ่อ ทนไม่ได้ที่เห็นใครที่แบบว่า อ่า คืออยากจะให้คนที่เรารักมีความสุขนั่นแหละ อืม อยากจะทำทุกอย่างเพื่อให้เขามีความสุข พยายามทำดีที่สุด มีความเป็นแม่เนี่ย เรียกว่าเนี่ยคุณอยู่กับเขานะ เหมือนเขาเป็นลูกคุณเนี่ย เนี่ย เออ คุณน่ะเหมือนเป็นแม่เขานะ คู่ของคุณเนี่ย ที่เพิ่งจบกันไปเนี่ย เห็นไหม เด็กถือดาบเนี่ย เด็ก อืม เนี่ย คุณเหมือนเป็นแม่เขานะ อยากได้อะไรเนอะ จัดสรรหามาให้หมดแหละ เพื่อให้ลูกมีความสุข <laughs> แต่วันนี้ตัวคุณนะ โอ้ พลังงานสุดจะชัดเจนมากๆ คุณเป็น super empath แล้ว เนี่ย เรียงกันเลยไพ่นะ จาก empath เนี่ย ที่แบบ ตอนนั้นน่ะ คุณตกอยู่ในสภาวะของความเป็นเหยื่อนะ empath เนี่ยเป็นเหยื่อของ narcissist แต่วันนี้คุณไม่ได้เป็นเหยื่อของเขาอีกต่อไปแล้ว คุณเป็น super empath แล้ว อืม มีความเข้มแข็งและแข็งแกร่งอยู่ในตัวเอง ตอนนั้นใจดีมากเกินไป ใจอ่อนมากเกินไป อืม ตรงนั้นเนี่ยเป็นผู้ให้ให้จนแบบว่า โอ้โห แบบให้จนเหนื่อย แต่วันนี้ไม่ใช่แล้ว ความเป็นตัวคุณนะ คุณมีพลังงานของทั้งความเป็นหยินและหยางอยู่ในตัวเอง มีพลังงานของความสมดุลมากๆ ตอนนี้คุณไม่ยอมแล้วนะ อืม narcissist มาเหอะ จะมากี่คนนะ ไม่มีที่จะมาทำอะไรคุณได้แล้วนะ แต่ไม่เจอแล้วล่ะ อืม พลังงานในตัวคุณตอนเนี้ย นะ ไม่เจอแล้วล่ะ narcissist นะคะ อืม ถึงมาถึงเจอคุณก็เล่น คือคุณจะทันเกมเขา แต่เมื่อก่อนคุณไม่ทันเกมเขาไง เออ แต่ตอนนี้คุณทันเกมเขา เอาอยู่ แต่ไม่เอา <laughs> เอาอยู่แต่ไม่เอาแล้ว นะคะ เนี่ย เห็นไหมไพ่เนี่ย super empath นะ มีตั้งแต่ความอ่อนโยนความมีเมตตา ยังคงอยู่เหมือนเดิม แต่มันเพิ่มความเข้มแข็ง แข็งแกร่ง อยู่ได้ด้วยตัวเอง รักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองแบบสุดๆ นะ ทำอะไรได้ด้วยตัวเอง นะ เป็นผู้หญิงก็ทำอะไรได้เหมือนผู้ชายนะ เนี่ย ความเป็นตัวคุณนะ และเมื่อกี้ที่จะบอก นี่ไหมคะ คุณจะได้เจอกับคู่ของคุณนะ คู่ เนี่ยแหละ สิ่งที่คุณ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเพื่อเปิดพื้นที่ว่างให้กับคนที่ใช่ คนคนนี้เนี่ยเห็นไหมคะ Queen of Cup คู่กับ อ่า King of Cup กับ Queen of Cup คือคู่แท้ คู่ศีลเสมอ นะคะ คุณจะได้เจอกับคนคนนี้ คนที่มีความรักความบริสุทธิ์ใจให้คุณอย่างแท้จริงนะ เออ คนคนนี้จะไม่ ไม่มาเล่นเกมความรักกับคุณแล้วนะ คุณไม่ต้องเหนื่อยเลยนะ ความรักเนี่ย เออ เนี่ย ถ้าคุณ ถ้าคุณมอบให้แบบนี้นะ คุณให้สิ่งนี้กับเขา เขาก็จะมอบสิ่งนี้ให้กับคุณเช่นเดียวกัน นะ เออ นี่แหละ เป็นความรักที่บริสุทธิ์นะคะ มอบหัวใจเนี่ย นำหัวใจเนี่ย ถือถ้วยเนี่ยค่ะ คือความรักความบริสุทธิ์ใจมามอบให้กับคุณ นะ อืม นะคะ เนี่ย ต่อมานะไพ่ โอ้โห แต่ละใบเนาะ เห็นไหมคะว่า สิ่งที่คุณจะได้เจอนะคะ หลังจากที่จบความสัมพันธ์นาร์ซิสซิสไปแล้วเนาะ เห็นไหมไพ่สิบเหรียญนะคะ ความสุข ความสมหวัง ความอุดมสมบูรณ์ ครอบครัวที่มีความสุข คนที่ใช่ เนี่ย การเฉลิมฉลอง การมีความสุข ความมั่นคง เห็นไหมคะ โอ้โห ไพ่ดีมากนะเนี่ย อูหน้าไพ่วันนี้ดีมากๆเลยนะ แม่หมอแบบ พลังงานโคตรจะดีเลยนะ เนี่ยแต่ละใบนะคะ อืม เนี่ย นี่เห็นไหมคะ คุณรับไปเลยนะ <laughs> พลังงานหน้าไพ่ในวันเนี้ยแบบสุดยอดมากๆเลยเนาะ เออ เนี่ยอนาคตที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เริ่มจากใบ The Sun เนี่ย ใบแรกเนาะ อืม อันเนี้ยมัน สิ่งเหล่านี้นะมันคืออดีตที่เกิดขึ้นกับคุณเนี่ย นะ อืม แต่อนาคตที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ ไพ่ดูเห็นไหมแต่ละใบเนาะ ความสุขความสมหวังนะ ครอบครัวที่มีความสุขอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง คู่คนเนี้ย คู่บุญคู่บารมี คู่ศีลเสมอ คู่ทรัพย์ด้วย เนี่ย คู่ทรัพย์ด้วยนะ เนี่ย เห็นไหมฮะ อืม เนี่ย คือสิ่งที่คุณจะเจอนะคะ สุดยอดมากๆเลยเนาะ เนี่ยหลังจากที่ที่คุณได้เอ่อ เจอกับสามดาบนี้เนาะ เนี่ยใบนี้คุณก็กลับมาอยู่กับตัวเองนะคุณเป็นคนที่ฝึกจิตนะคนฝึกคนที่ฝึกจิตทำสมาธิไพ่ Queen of Cup ก็คือคนที่ฝึกจิตอยู่แล้วนะฝึกจิตทำสมาธินะคะ กลับเข้าข้างในตัวเองเนาะเนี่ย เนี่ยมีการกลับเข้าข้างในตัวเองอยู่กับความสงบนะคะจนคุณสามารถที่จะเอ่อเข้าไปสัมผัสกับจิตวิญญาณจิตใต้สำนึกของคุณได้ความเป็น Queen of Cup นะคะก็เป็นคนที่มีเซนส์อยู่แล้ว เป็นเป็นตั้งแต่เดิมอยู่แล้วนะคะมี มีเซนส์นะคะเซนส์แรง นะอืม นะคะสามารถ จับพลังงานจับความรู้สึกของผู้คนได้ไวมาก นะ ความเป็นตัวคุณน่ะคุณอาจจะบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณจะอยู่บางสถานที่นะคุณจะรับรู้พลังงานได้เร็วมาก เออคุณจะมีเรดาร์นะของการจับคลื่นพลังงานนะคะเออบางบางสถานที่คุณเข้าไปอยู่คุณจะรู้สึกถึงความอึดอัด อืม ถ้าอยู่ในสถานที่ที่มีพลังงานลบเยอะๆเนี่ยผู้คนเยอะๆเนี่ยคุณจะรู้สึกอึดอัด คุณจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบหรอกที่จะอยู่กับสถานที่ที่มีคนเยอะๆนะ คุณชอบอยู่กับตัวเองนะ อืม เป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวคุณอยู่คนเดียวคุณก็มีความสุขนะอยู่กับตัวเองเนี่ยมีความสุขมากๆนะอืมแต่ถ้าอยู่กับผู้คนอยู่กับสังคมเยอะๆน่ะ แม่หมอว่าคุณไม่ค่อยมีความสุขหรอก เออยิ่งสถานที่ไหนที่มีคนเยอะๆที่แบบโอ้โหแบบพลังงานลบเยอะๆเนี่ยคุณจะอึดอัดมากๆอึดอัดจนบางครั้งมันหายใจไม่ออกนะ อืมมันเป็นแบบนี้นะ พลังงานของ Queen of Cup นะ นั่นแหละความเป็นตัวคุณนะคะ โอเคนะประมาณนี้นะโอ้โหยาวแล้วนะ คลิป นะคะเอ่อหัวข้อเราอะไรนะ สิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องรู้มากที่สุดในตอนนี้คืออะไรเนาะแม่หมอก็บอกไปแล้วนะคะโอเคนะคะประมาณนี้นะคะคลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ให้เลือกรับแต่พลังงานที่ดีพลังงานที่เป็นบวกไปนะคะและหากมีการก้าวล่วงประการใดผิดพลาดประการใดแม่หมอต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ